ไอ้โง่ อามอริม ควรรีบออกไปซะ ฉันจะพาปีศาจแดงกลับมายิ่งใหญ่ ข่าวช็อก ดิโน ท็อปโมเลอร์ เฮดโค้ชที่กำลังสร้างพายุในแชมเปี้ยนส์ลีกออกมายอมรับอย่างเปิดเผยว่าเขาฝันอยากคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแฟรงก์เฟิร์ตภายใต้การนำของเขาออกสตาร์ทสุดร้อนแรงในถ้วย 4-1 ถึงขั้นถล่มคู่แข่ง 5-1 ในนัดแรกทำให้ทั้งยุโรปต้องจับตามองในขณะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกลับโกลาหลยูไนเต็ดฤดูกาลก่อนจบอันดับต่ำเปิดฤดูกาลนี้ก็ยังไร้ชีวิตชีวาแถมยังตกรอบลีกคัพแบบน่าอับอายต่อกริมบีเบนฟอสเตอร์อดีตผู้รักษาประตูยูไนเต็ดเตือนชัดเก้าอี้ของอามอริมกำลังจะถูกดึงออกหากยูไนเต็ดแพ้อีกไม่กี่นัดบอร์ดบริหารจะต้องลงดาบแน่นั่นหมายความว่าหนึ่งฝั่งคือท็อปโมเลอร์ดาวรุ่งแห่งแชมเปี้ยนส์ลีกอีกฝั่งคืออามอริมโค้ชที่ถูกต้อนจนมุมหรือว่าบอร์ดบริหารได้เล็งคนแทนไว้แล้วอามอริมเอ๋ยเวลาของนายกำลังนับถอยหลังยูไนเต็ดจำเป็นต้องกลับมาอย่างยิ่งใหญ่และท็อปโมเลอร์อาจคือคนที่จะเปลี่ยนเกมนี้ได้เก้าอี้ร้อนกำลังรอการรัฐประหารอยู่หรือไม่